วันนี้เราจะทำ ผัด ผัดผักฮ่องเต้นะคะ มีเห็ด นางฟ้าด้วยนะคะ เห็ดหอมเราก็มีแต่ว่าเราลืม ลืมมาไปแช่น้ำมันเป็นเห็ดหอมเอ่อ เห็ดหอมแห้งนะคะ แล้วก็จะมีโปรตีนเกษตร นะคะ มีโปรตีนเกษตรตัวหนอน นี่ค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลย แล้วใส่ ใส่ซอส เอ่อ เราใส่ซอส ซอสเห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ ซอสเห็ดหอมนี่มันก็จะ ไอ คล้ายกันกับ ซอสหอยนางรมนะคะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อกี้เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ นี่ค่ะซอสเห็ดหอมเจ จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ เติมผัก นะคะ อ่าเรามี เอ่อพริก พริกเออชี้ฟ้าด้วยนะคะ วันนี้มีแต่สีเขียวเลยค่ะ ไม่ได้เอาเอ่อแครอทอะไรมาใส่ด้วยเนาะ มีอะไรแล้วก็ใส่ไปค่ะ เฮ็ดกินเองค่ะ ทำกินเองที่บ้านนะ ทำเยอะหน่อยเพราะว่า <coughs> ลูกก็ทานเก่งเนาะ แล้วก็ทานเยอะกัน ผัดลงอย่างนี้แล้วก็ มันยุบลงมันก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ผักผักกาดแต่ฮ่องเต้นี้นะคะเราเอาไป กินกับ สุกี้นะเออสุกี้ก็อร่อยนะคะ ผักตั้งโออะไรพวกเนี้ย ทำสุกี้กินก็จะอร่อยมากเลยค่ะ เราจะ ตบท้ายด้วย วุ้นเส้นนะคะเราจะใส่วุ้นเส้นด้วย หา อะไรที่มี แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ขอเพียงให้มันออกมา ถูกปากถูกใจ เนาะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลืม <laughs> เกือบลืมเลย ซีอิ๊วขาว อ่า ซอสนะคะ ซอสฝาเขียว ค่ะ ใส่ไปเลย ตามใจชอบเลยค่ะ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรนะว่าจะใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่ ขอเพียงว่า เอ่อ มันกลมกล่อมมันไม่เค็มเนาะ อ่า เรา อย่าทำให้มันเค็ม มันเค็มแล้วมันแก้ยากค่ะ รู้สึกว่ากระทะเราจะจะเล็กไปหน่อยนึง เราไม่ได้ ไม่ได้เอากระทะใหญ่ <laughs> ทำใบใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> เราตัดใบใหญ่ๆไปเลย ไม่ได้ทำชิ้นเล็กๆเนาะ ได้เคี้ยวเต็มปากเลยนะคะ แต่ละคำ กระทะเราไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็ค่อยๆทำไป โปรตีนเกษตรตัวหนอนก็ไปแช่น้ำ ให้มันนิ่มนะคะ แล้วก็ บีบน้ำออกเนาะ มาใส่ เห็ดหอมแห้งก็เหมือนกัน ทีนี้เรา แช่ไม่ทัน เพราะเรา รีบทำแล้วค่ะ แช่ไม่ทันนะ ต้องแช่ให้มันนิ่ม แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้น ชิ้นๆนะคะ เห็ดหอม จะทำให้ รสชาติดีมากเลย ถ้าเรามีพริกสีแดงนะ เพิ่มสีสันมันก็จะดูดีมากเลย แต่วันนี้เป็นสีเขียวก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะ เพิ่มพลังเพิ่มแคลเซียม ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ผัดไม่ยากเลยนะคะ ก็จะใส่ นี่ค่ะ สุดท้ายนะคะ วุ้นเส้นค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ ผัดผักฮ่องเต้เจอร่อยอร่อยนะคะ ทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจค่ะ